สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับเฒ่าลาวพามากินตำสายบัวครับพี่น้องวันนี้ตำสายบัวฝีมือเฒ่าลาวเองครับตำสายบัว นี่พี่น้องตำสายบัวพี่น้องเห็นไหมตอนนี้ครับพี่น้อง อ่ะ มีนี่ครับพี่น้องตำสายบัวฝีมือเฒ่าลาวเองแล้วก็ มีหมูยอพี่น้องหมูยอ นี่กากหมูครับพี่น้อง แคบหมูแคบหมูพี่น้องกับหมูกรอบก็มี ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้น นี่ ข้าวปุ้น มะระครับพี่น้อง แก้มข้าวมะระ อันนี้คะน้าไต้หวันพี่น้อง ปอกเปลือก ไปลวกนะจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อนี่หวานหวานพี่น้อง อ่ะพี่น้อง จัดเลยครับบัดนี้ มาเลยครับเด้อพี่น้องสุขุมสุขคนครับผม ตำสายบัวครับพี่น้อง <laughs> ตำสายบัวอยากกินตำสายบัวพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ นี่ครับใส่บักขามพี่น้องใส่บักขามนี่บักขาม นี่เพราะว่า ตามที่จริงทางสิใส่อันนี้นะพี่น้องใส่หมูแดงหมูแดง แต่ที่นี่หมูแดงมันบ่มีนะพี่น้องก็เลยใส่บักขามแทนใส่บักขามแทนรสชาติก็โอเคครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มาพี่น้องอ่ะลุยเลยครับผม นี่พี่น้อง นี่ตำสายบัวพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสายบัว ถ่ายใส่กลางคืนครับพี่น้องทั้งคำ ทั้งคำ อาจจะประสันแน่ บักขามทอดหมูใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ ตำสายบัว หมูยอ พี่น้อง คะน้าไต้หวันหวาน กรอบดีครับพี่น้อง ปุ่นครับปุ่น เส้นยาวเว้ย นี่ แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆครับ มาเลยครับเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน นี่ครับขนมจีนม้วนไว้อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้แซ่บว่ะพี่น้อง นี่ นี่คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แคบๆพี่น้อง นี่ อ่ะคำใหญ่ๆอีกเบิ่งจักบาทพี่น้อง อันนี้หมูกรอบครับพี่น้องเนี่ย หมูกรอบ คำใหญ่ๆ นี่ ใส่หมูยอพร้อม หมูกรอบพร้อม นี่พี่น้อง มาละพี่น้อง ขามขาม จำน้ำจำน้ำ หวานพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องบัดทีนี้ เอาพี่น้อง ก็เป็นส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ เฒ่าลาวกะอิ่มนะครับพี่น้อง ตำสายบัว ตำสายบัวฝีมือเฒ่าลาวครับพี่น้อง แล้วก็ขนมข้าวปุ้น แคบหมูครับพี่น้อง หมูยอ คะน้าไต้หวันครับพี่น้อง แซ่บดีอยู่ครับพี่น้อง แซ่บดี นี่กรอบครับ อ่ะ ครับพี่น้อง เป็นส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เฒ่าลาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เป็นส่ำนี้นะครับนะพี่น้องเนาะ ทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ยังเต็มปากอยู่ก็บอกว่าเถอะ <laughs> อ่ะ สวัสดีครับ